สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ครับผม วันนี้ก็มาปักเบ็ดกบครับผม ใส่เดือนไงครับผม ตัวยังไงเลย ครับ ผลประกอบการจะเป็นยังไงก็มารอลุ้นกันครับผม เมื่อไม้เริ่มครับไม้ที่ใส่เงียบใส่รอบห้องแหละ นี่เนาะเมื่อเช้านี้ <laughs> ก็ได้จุดนี้4ตัวครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าการปักเบ็ดจะเป็นยังไงครับผม นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่ครับผม ใส่เดือนใหญ่ครับ ใส่เกือบเป็นโตหมดแล้วครับเป็นโตหมดแล้วครับนี่ ครับผม นี่เป็นล้านครับ กวดน้ำแบบนี้นะครับผม มาเบิ่งวิธีปักกันครับการปัก นี่ครับ ให้ชีกระเดียนมันอยู่ ถึงพื้นหมดแล้วครับนี่ ประมาณนี้เลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ใส่เดือนเขา เมื่อกี้กบเต้นลง มันส่วนอยู่ในป่าหญ้าเนี่ยครับโดดจมลงเลย โอเคครับ เดี๋ยวผลประกอบการที่เป็นยังไงเรามาติดตามกันครับ สวัสดีตอนมืดแล้วครับนี่ ทุ่มประมาณเกือบทุ่มครับผม ก็ ออกมายามเบ็ดกบเฮาเลยครับ เบ็ดยังไงมาติดตามมือเลย โอ้ หลุดวะนี่ โอ้โหนะพูดนะ กบหน่อยโอ้ น่าสิหลุดครับนี่ ครั้งแรกก็หลุดเลยวันนี้ไหม นี่ครับ เบิ่งห้อยกิน นะ เฮ้ย เสียงกบดิน จอมแจมจอมแจมเนี่ย ใส่เดือนครับผม ใส่เดือนน้อยน้ำติ ใส่เดือนน้อยใส่เดือนใหญ่ครับ ลงต่ำๆกันนะ กบสิโตใหญ่ดอกครับในเบื้องช่วง30หลังครับ ย่ามมาขึ้นที่ได้จักโต เอา โอ้ยอันนี้ยังอยู่ ฝุ่น อันนี้เรียบร้อยครับเมือด เนี่ยเมือด ใส่เดือนใกล้สิเมือดแล้วล่ะ ไม่กบหน่อยครับมึงส่ง ตัวใหญ่ มันตกถึงพื้นไปเลย มัน <laughs> เอาแล้ว <laughs> แต้มแรกครับ <laughs> เนี่ย กบหน่อย นี่ครับแต้มแรกเอา มาแล้ว <laughs> กบน้อย โอเคครับปลดกบก่อน ยังมีอยู่ติ กระโดดหนีเมื่อกี้ครับ เอาไว้ก่อนเลย มาเปลี่ยน มาขาพร้อม ไปครับยังเงาห้อง โอ้ย อุ้ย ถืออีก <laughs> มาแล้วตัวที่สองครับ เตรียมสองเตรียมสอง นี่จะเสียงดินจอมจอมจอม นี่ครับตัวกบ ใส่นี่ครับ ใส่ติดเงียบติดยังเข้ากับใส่นี่แหละ จัง ใส่ไหมกัน เยอะขี้มืดแล้วครับ ขันบ่คือก็จะได้เปลี่ยนอยู่ ยามมืดก่อน เอาพวกที่มืดอีหลีนะเออมืดคักๆขี้กระเดือนเน่ามันก็กินครับกบ มันก็ใส่จมูกคือกัน นี่ครับ แต้มสองเอา สองแต้มแล้วไปต่อครับไปต่อ หกครับ ไปเจ้าว่าทางหยากันแท้ หลังนี้ยัง หลังนี้ก็เยอะยังว้าย ยังวะ โอ้ยกบดิรอดนี่ ยังอยู่ไหม เอา โอ้ ถึกเล่นแล้วเพีย หอยไปถึงยาเพีย กินกับตัวน้อยครับมันก็ เอาใส่ขี้กระเดือนตัวใหญ่สิมันก็กินว่าเต็มปากมันเลย เสียงอย่างจอมๆอยู่ต้องใส่ถือข้างหน้าครับ อันนี้พอถือครับผม ไปเบิ้ง ได้เสียงน้ำจอมๆอยู่ เห็นปะ จอมๆอยู่ใช่ปะเอ้า เงียบหมด <laughs> เว้ยเว้ย เทื่อแรกครับเทื่อแรกของปีที่ใส่ เบ็ดกบของเรา ใส่เดือนใหญ่ครับ โอ้ เนี่ย มากินเด้อ โอ้ เฮ้ยเรากบโตกบ โอ้พี่ขึ้นมาเกี่ยวทั้งปลาเนี่ย โอ้ เซ็งเลย กบกินครับ เพี้ยห้อยเกี่ยวทั้งปลาเนี่ย บ่อยู่ เดี๋ยวก็มากินอีก เอ้าเนี่ย จอมอยู่ นี่ตัวที่สาม <laughs> แต้มที่สามครับ <laughs> ก็ใส่นี่ครับผม นี่ครับ ของไปของกับของง่ายๆ ของง่ายพอดีครับ บ่หักขาได้ครับกบ แจ๋ว มันเหยื่อเนี่ย สั้นๆนี่ละ ครับลงต่ำๆก่อน ต่อครับ โอ้ย โอ้ยน่าจะรุดครับนี่ หลังนี้รุดแท้นี่ เบิ่งมันเต้นเอาหยามากพี่ รุดหลังนี้ไปถือหลังเกียร์นั่นครับมันใส่ใกล้กัน น่าจะเป็นไปได้ครับ รุดหลังนี้เราไปกินอีกหลังนั้นมันอาจจะ อยู่แถวๆนี้ก็ได้ นี่ครับ ลานกบอบ มีร่องรอยการถือการรุดครับ <coughs> อย่ามาหลายหลังครับ <laughs> น่าจะ10 กว่าหลังแล้วล่ะถือตัวนี้ หลังนั้นโอ้ยเหี่ยหมดหลังนั้น นี่ครับ ขึ้นมาเกี่ยวกอเขาเลย ขึ้นมาเกี่ยวปลาหยาเลยอึ๊บ เขาเฮ็ดเป็นแป้นไว้ ต้นน้ำอย่างดีด้วยนี่ ครับ ครับผม กบ ใส่นี่แหละครับกบปีนี้ กบกินนี่ถือแท้ แต่กันเขียดกินนี่โอ้ หนักใจน้ำอยู่ ตัวที่ไรดอกเดี๋ยวครับนับกัน อยู่ซื่อๆให้นับเนี้ย 4 ตัวครับ20 หลัง 25 หลัง ก็จะได้4 ตัวนี่นะ โอ้ย นี่ครับยามกลับ เดินกลับครับขากลับนี่เอาแล้วนี่ ว้าว ตัวที่ห้า นี่อุ้ย หลุดด้วยพี่น้อง หลุดโอ้ยไปจ่อย กินไปท่านได้ถือตัวเบ็ดคักถือว่าหันโอ้ยไปแล้วครับหลุด ง่าย <laughs> เดี๋ยวก็มากินไหมครับกบรุ่นนี้โอเคครับ โดดตรงๆครับหลังกัน ติดเบ็ดไป เป็นคือหลังมันหันเด้อ <laughs> นับแต้มที่หาอย่างดี หลุดจ่อยไปไหม โอ้อยู่ครับอยู่แท้ นี่ เห็นไหมครับ ตัวงามดิ มันเป็นตัวขี้ลายดินี่ เรียบร้อย แต้มที่หาครับผม ปลดเดี๋ยวหลุดอีก เบ็ดจุ่มนั้นมันเบอร์หน่อยครับมันเลยหลุดอันนี้เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งตากุญแจมั้งนี่ เบ็ดหลายปีแล้วล่ะ นี่ฮะนี่ลูกน้องส่ง โทรเฟซมา งัวกำลังออกลูกนี่ งัวออกลูกครับถ่ายเอาน้องอยู่ เปลี่ยนเหยื่อครับ ไม่รู้ว่าจะได้ออกไปหา โอเคครับผม โอ้อีกหาหลังครับอีกหลัง หลังนี้ว่ามันกบถือเบ็ดเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย นั่งเฝ้าอยู่ กบนั่งเฝ้าเบ็ดครับเมื่อกี้เหยื่อหมด เพีย เอาใส่เดือนเอาไปใส่หมด ใส่เดือนเริ่มลอยล้อแล้วครับ แต่ว่าจะยามอีกจักรอบอยู่เด้ แต่จะได้เอาปลาซับมาครับ กบมันตัวน้อย ซึ่งเขียดอีโมกอะไร กัดฉีกเดียนขาดเบิด โดดจ้ำๆไปแล้วครับ ตัวก็ สูสีกันครับ ไปครับไปลุ้นกันตัว สี่หลัง ห้าหลังครับ ยามไปแล้วหนึ่งเว้ย คุณนะโดดหนีอยู่หัน โอ้ยพี่ เกี่ยวลูกอุ้มอยู่สูงเลยรุด รุดไหม ไม่เกี่ยวหญ้าลูกอุ้มอยู่แก่ก็แท้ เบียบเหลืองหุ้ยว่ามีตัว เรียบร้อยไม้ที่เฮาบอกบังเว้นนะครับมีห้อยกบนั่งอ่ะ ตัวนะครับ ตัวดีครับ นี่ <laughs> แต้มที่หกเข้า ขันกบมันก็กินจังซี่ครับขันเขียดนี่ ส่วนมากใส่เดือนที่ขาดไปเลย กบขันได้กินก็คือมันกินเป็นโตไปเลยนะครับ ใส่ของใส่ของ ของกับของห่างๆ ของ ใส่เดือนยังอยู่ดี นี่ครับ <laughs> มีขีมันเว้นเนาะ ที่ว่ามีห้อยกบนั่งอยู่ตรงนี้ครับ จัดไปแล้วครับหนึ่ง น่าสิมีอีกครับ ใส่เดือนเมื่อที่ดีครับ ได้ปลาซับออกมาครับผม ใส่เดือนเมื่อ มายามรอบสองครับ ตอนนี้ก็ โอ้กบตากบถึงเบ็ดดิ ฟอเบ็ดบ่โอ้ ตอนนี้ก็ มาแล้วครับมาแล้วนี่ ฝุ่นตัวหนึ่ง เห็นละ ฝุ่นแล้วครับตัวหนึ่งตัวที่ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ยังใส่ได้อยู่เอา แต้มแรกครับนี่ มาเบิ่งแต้มสองกันเลย โดดอีดงโดดอีดง นี่ เห็นไหมครับนี่ ตัวสวยครับตัวสวย รอบแรกมันกินเหยื่อเอาเมดไปซื่อๆนี่ ตัวที่สองครับ รอบ2 ทุ่ม วันนี้เราใส่เหยื่อปลาซับแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะถือว่าเหยื่อปลาซับนี่ ใส่เป็นชิ้น แปะลงพื้นเลยครับ นี่ครับ ติดพื้นเลยโอเคครับ นี่เขาก็ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นปลาซับครับผม ซับเป็นชิ้นครับนี่ ใส่ติดดินเลย ลองเบิ่งครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม หมดนี่แล้ว <laughs> โอเคครับ สวัสดีกันตอนตี 5ครับ เอามาเก็บเบ็ดครับผม เอาเหยื่อปลาซับ <laughs> ขึ้นจิกเรียนเหมือนครับ ก็เลยเอาปลาซับลง โอ้ถือกบอีหลีอะ เต็มแรกครับ นี่จะได้ยินแต่เสียงดินจอมๆอยู่ทางนั้น มาเว้ยมาเว้ย เต็มแรกครับ ปลาซับครับผม เหยื่อปลาซับครับ ซับเป็นชิ้น ซ้ำ2 นิ้วก็ได้ ซ้ำนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ ก็สิประมาณ นิ้ว หนึ่งแต้มครับมาแล้ว <laughs> มั่วๆถือเฉย อันนี้ บ่มีหยังครับ โอ้นี่ครับ ยังเหลือเป็นชิ้นอยู่ครับนี่ ชิ้นปลาซับ นี่มันหันที่เสียงดินจอมๆนี่ โอ้ยมา นี่ครับ ใส่เดือนไหมครับปลาซับยังอยู่ นี่ครับ หลักฐานนี่ ปลาชิ้นปลาสับ <laughs> โอเคครับ ชิ้นปลาสับยังอยู่เลย2แต้มครับ3หลัง2แต้ม มันจะกินแบบบระแวงเนาะปลาสับมันจะกลืนเลยเนาะ บ่คือใส่เดือน ก่อยากเลย2แต้มครับ3หลัง2แต้ม ชิเดา เอา เฮ้ยเอาเข้าท่าเว้ย หลังนี้ก็ถือครับ เฮ้ย ปลาซับเป็นชิ้นครับผมแก้วกัน นี่ครับ ชิ้นปลาซับ ปลานิ่นที่เขาไปตกมาครับนี่ ยังอยู่เลย เฮ้ย อ้าวอ้าว บนหลังนี้พอถือ นี่ครับชิ้นปลาเขา ยังอยู่อยู่ เฮ้ยแม่นหลุดเลยนี่ ร่องรอย หาหลัง3ตัวเอา มีหลุนครับมีหลุน มวยรีบะ สูตรมั่วๆไหมเอา ถือ เหยื่อปลาซับยังอยู่ ทางนี้ก็บ่ถือ ก็ <laughs> ปลาซับ มั่วอีหลีวะ เขียดก็กินบ่ได้ นี่ยังอยู่เนาะ <laughs> ตก คันเทนะ เริ่มบ่ถือแล้วครับ โอ้3แต้มนี่ก็สุดยอดแล้วนี่โอเคครับ หลังนี้ฟ้าวครับ เดี๋ยวถือเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ ได้ยินแต่เสียงดินครับ ต้อมต้อมไอ้ มีตัว ใส้เดือนครับหลังนี้ คือพันดีแท้ เหยื่อปลายสับเขาก็มีหลุดมีหยังครับ นี่มันเขียดวะ หอย เกี่ยวนำหญ้านำอันนั้น โอ้ย คือเขี่ยอิหยังคือเหนียวเลย ตัวที่สี่ครับ ไส้เดือนครับนี่ บ่สอดว่ะ เบ็ดดวงน้อยครับนี่ โอ้ย กออยู่เฉย ฮอดก็บ่สอด เบิ่งขี้กระเดือน <laughs> ขี้กระเดือนยังอยู่ โอ้ย บ่ได้เอาแนวใส่มาครับ ก็เลยต้องกอไว้จั่งซี้ สี่แต้ม เบิ่งกันต่อครับ เสียงมา ครับ <laughs> เก็บมาแล้วครับผม 25 ลัง เหลืออีกห้าลังครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งห้าลังนั้นกันว่าสิได้จักแต้มบ่ มาเบิ่งผลงานรวมกันครับผม ตั้งตอนเช้า ตอนยามกลางคืน ตอนเช้าได้สี่แต้มเนาะ นี่ครับ ตอนเช้าสี่แต้ม นี่ครับ หนึ่งแต้ม เหยื่อปลาสับเนาะ มั่วๆ อยู่ <laughs> ตัวกินตัวบ่กินแล้วเนาะครับ แต่โอเคอยู่ แต้มสองครับเหยื่อปลาสับเฮา นี่ครับแต้มสามแต้มสี่เดี๋ยวปลดใส่ถุงนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเบิ่งในของอีกทีหนึ่ง นะครับ ปลดเรียบร้อยสี่ตัว เดี๋ยวมาเบิ่งในของกันครับ หนึ่งครับ ในของที่ยามเมื่อคืน หนึ่งแต้ม สองครับนี่ สามครับ สี่ ครับ แต้มสี่ แต้มห้าครับ หก ที่ยามเมื่อคืน เจ็ดครับ แปด นะครับ ตัวที่แปด ไป หมดครับ เมื่อคืนได้แปด เมื่อเช้าได้สี่ 12 ตัวครับผม ผลงานเรา <laughs> ปักเบ็ด โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ